โจทย์ข้อ 26 จะเป็นเรื่องสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ ในโจทย์ข้อนี้จะเป็นโจทย์พื้นฐานเราอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าในการสลายตัวต่อกันของธาตุกัมมันตรังสีนะครับ โดยเริ่มจากนะครับตัวยูเรเนียมตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อสลายเนี่ยก็จะให้อนุภาคทั้งหมดเป็น2แอลฟาแล้วก็เบต้าลบแล้วก็2แกมมานะครับ แล้วจากนั้นก็จะทำให้ได้นิวเคลียสใหม่ เขาก็เลยถามว่านิวเคลียสใหม่ที่ว่าเนี่ยนะครับมีจำนวนโปรตอนกับจำนวนนิวตรอนเท่าไหร่ครับนะก็จะเห็นได้ว่าเป็นโจทย์พื้นฐานเกี่ยวกับ สมการปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ย ผมก็กำหนดให้นิวเคลียสใหม่ของเราเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะครับก็คือเขียนไว้ด้านล่างนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของนิวเคลียสใหม่โดยที่ตัวเลขมวลนะครับเลขมวลตัว A ใหญ่ตัวที่ว่านี้นะครับเลขมวลเนี่ยก็จะเป็นผลรวมของตัวโปรตอนนะครับผมเขียนเอาไว้นะมันก็คือการเอาโปรตอนนะครับจำนวนโปรตอนรวมกับจำนวนนิวตรอนในนิวเคลียสนะครับ ส่วนตัวเลขอะตอมตัว Z ตัวด้านล่างเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับจำนวนของโปรตอนในนิวเคลียสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามนะครับโจทย์อยากจะทราบจำนวนโปรตอนนั่นก็คือหมายความว่าเดี๋ยวเราหาค่า Z ตรงนี้ได้นะครับก็คือเลขอะตอมได้เราก็จะรู้จำนวนโปรตอนครับจากนั้นโจทย์ต้องการทราบจำนวนนิวตรอนด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะหาเลขมวลครับซึ่งเลขมวลเนี่ยมันจะเป็นผลรวมของโปรตอนกับนิวตรอนผมรู้แล้วว่าตัวเลขอะตอมคือจำนวนโปรตอนผมก็เอาเลขอะตอมตัวนี้นะครับไปลบออกจากเลขมวลก็จะได้จำนวนนิวตรอนนะครับตามนี้นะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราจะต้องทำการหาตัวสัญลักษณ์ของนิวเคลียสใหม่ให้ได้ก่อนว่าตัวนี้นะครับมีสัญลักษณ์ว่ายังไงวิธีการก็คือเราจะเริ่มจากการเขียนสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์ของการสลายตัวตามที่โจทย์กำหนดนะครับ เริ่มต้นก็คือตัวนิวเคลียสเริ่มต้นของเราก็คือตัวยูเรเนียมนะครับยูเรเนียม238นะครับกับ92ตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าสลายนะครับก็จะทำให้เกิดอนุภาคทั้งหมดตัวแรกนะครับก็คือเป็นตัวแอลฟานะครับ2ตัวนะครับก็คืออย่างนี้แอลฟาที่ว่านี้ก็คือตัวฮีเลียมนะครับ42นะครับแล้วก็จะมีตัวอนุภาคตัวต่อไปที่สลายก็คือตัวเบต้าลบนะครับก็คือตัวอิเล็กตรอนเนี่ยแหละนะครับก็คืออิเล็กตรอน0 -1นะครับจำนวน2ตัวตัวต่อไปก็เป็นแกมมาครับอีก2ตัวเหมือนกันแกมมาก็0 0นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะได้นิวเคลียสใหม่ก็คือตัวที่เมื่อกี้นี้เรากำหนดเอาไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับโอเคนะนี่ก็คือเรียบร้อยนะครับผมขอขยับโจทย์ขึ้นไปนะครับ นะจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือเราต้องการทราบตัวสัญลักษณ์ของนิวเคลียสใหม่ทางด้านขวามือนะครับซึ่งหลักการที่เราจะใช้ในการหาก็เป็นหลักการพื้นฐานในเรื่องของสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์นั่นก็คือผลรวมของเลขอะตอมก่อนกับหลังเกิดปฏิกิริยาเท่ากันแล้วก็ผลรวมของเลขมวลก่อนกับหลังก็ต้องเท่ากันนะครับเราก็เริ่มจากตัวไหนก่อนก็ได้ผมก็เริ่มจากตัวเลขอะตอมแล้วกันนะก็คือผลรวมของเลขอะตอมนะครับก่อนเกิดปฏิกิริยาจะต้องเท่ากับผลรวมของเลขอะตอมหลังเกิดปฏิกิริยานะครับก็ดูก่อนปฏิกิริยาเลขอะตอมก็คือ92นะครับก็ใส่ได้เลย นะครับส่วนหลังเกิดปฏิกิริยาก็คือตัวด้านล่างก็จะเป็น เลข2ตัวนี้นะครับมี2ตัวนะครับก็คือเท่ากับ4ผมเขียนไปเลยแล้วกันนะครับตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับลบ1มี2ตัวก็คือ2คูณลบ1นะครับก็คือลบ2นะครับแล้วตัวนี้0นะครับ2คูณ0ก็ได้0ก็ใส่ไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือเลขอะตอมตัวที่เราต้องการทราบก็คือตัว Z นะครับของเราจากนั้นก็ตรงนี้4ลบ2ก็เหลือ2นะครับย้ายไปทางซ้ายมือก็เอาไปลบนะครับก็จะเป็น92ลบกับ2เพราะฉะนั้นก็เหลือ90นะครับเพราะงั้นค่าแรกของเราได้ออกมาแล้วครับเลขอะตอมของเราก็คือเท่ากับ90ตัวนี้ก็คือจำนวนโปรตอนครับนะก็คือจำนวนโปรตอนผมเขียนกำกับเอาไว้ก่อนเลยนะครับนี่ก็คือจำนวนโปรตอนของเรา นะครับโอเคจากนั้นเราก็ใช้หลักการที่2ครับผลรวมของเลขมวลก่อนกับหลังเกิดปฏิกิริยาเท่ากันผมก็เขียนต่อเลยนะครับผลรวมของเลขมวลก่อนนะครับกับผลรวมของเลขมวลหลังเนี่ยก็จะต้องเท่ากันครับ เราก็ดูในสมการด้านบนเลยครับผลรวมเลขมวลก่อนก็มีตัวเดียวครับก็คือ238ก็ใส่ได้เลยครับ238ส่วนทางด้านผลรวมของเลขมวลหลังนะครับก็มีตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับก็คือ4มี2ตัวก็4 2 8นะครับก็ใส่เลยบวกกับตัวต่อไปก็ตรงนี้ก็0นะครับ2ตัวก็0อยู่ดีก็ใส่ต่อไปนะครับตัวต่อไปตรงนี้ก็0นะครับ2ตัวก็0อยู่ดีนะครับและตัวสุดท้ายก็คือ A ใหญ่ตัวที่เราต้องการทราบนะครับก็คือตัวนี้ จากนั้นก็จะพบว่าทางด้านขวามือก็คือมี8นะครับตรงนี้0หมดก็ช่างมันนะครับก็มี8ย้าย8ไปลบนะครับทางซ้ายมือก็จะเป็น238ลบกับ8ก็เหลือ230ครับนั่นก็คือเราได้มาว่าเลขมวลของนิวเคลียสใหม่ของเรานะก็คือเท่ากับ230ครับตัวนี้เนี่ยเลขมวลที่ว่านี้เนี่ยก็คือโปรตอนรวมกับนิวตรอนครับ โปรตอนรวมกับนิวตรอนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราทราบแล้วว่านะครับจากตัวเลขอะตอมข้างบนนะครับว่าตัวโปรตอนของเราเนี่ยมีทั้งหมด90ครับเพราะฉะนั้นนิวตรอนเราก็จะหาได้นะครับก็คือ90บวกกับนิวตรอนตัวนี้นะครับจะต้องเท่ากับ230เพราะฉะนั้นผมก็หาจำนวนนิวตรอนได้ครับเขียนตรงไหนดีเอ่ยผมขอทดเลขเล็กๆด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับก็คือว่า 230 ที่ว่านี้นะครับมันจะเท่ากับนะครับโปรตอนก็คือ 90 นะครับแล้วก็บวกด้วยจำนวนนิวตรอนแบบนี้นะครับทดเลขตรงนี้เล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องการจำนวนนิวตรอนนะครับผมก็ 90 ย้ายไปลบนะครับก็จะได้ว่าจำนวนนิวตรอนที่เราอยากจะรู้เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 230 แล้วก็ลบด้วย 90 ครับมันก็คือเหลือเท่ากับ 140 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้นะครับตอนนี้ว่าโปรตอนมี 90 ตัวครับส่วนนิวตรอนก็มี 140 ตัวแค่นี้เองนะครับเราไปดูตัวเลือกกันเลย นะครับโปรตอนก็มี 90 ก็คือตัวนี้ครับแล้วก็นิวตรอนก็ 140 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือตัวเลือกข้อ 2 ครับเรียบร้อยสำหรับโจทย์เรื่องเกี่ยวกับสมการปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็ค่อนข้างง่ายนะครับขอให้คุณรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์นิวเคลียสสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของแต่ละอนุภาคนะครับก็จะทำได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ข้อ 27 กันต่อ